โครงการเราชนะและโครงการเราไม่ทิ้งกันมีเงื่อนไขการแจกเงินอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องกีตาร์สตูดิโอด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลย ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเงื่อนไขการแจกเงินในส่วนของมาตราของรัฐนะคะเราชนะและก็เราไม่ทิ้งกันนะคะซึ่งมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะในวันนี้นะคะก็หลายๆท่านก็คงจะทราบแล้วว่าโครงการเราไม่ทิ้งกันเป็นยังไงบ้างนะคะในส่วนคลิปนี้ก็จะพูดในส่วนของโครงการเราชนะก็แล้วกันนะคะค่ะการเยียวยานะคะของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิดนะคะก็หลังจากที่หลายๆท่านก็ได้รับเงินไปในส่วนของเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันไปแล้วนะคะเป็นระยะเวลาสามเดือนก็คือเดือนละ ห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็ได้รับเงินผ่านธนาคารต่างๆโดยโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์หรือแม้กระทั่งบัญชีต่างๆนะคะที่ได้ ยื่นเข้าไปในตอนที่สมัครนะคะเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะคะก็คือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็คือนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะคะรัฐมนตรีต่างๆนะคะก็ได้แถลงข่าวมาตราช่วยเหลือประชาชนจากการแพร่ระบาดโควิดนะคะหนึ่งในมาตราที่แถลงร่วมกันก็คือมาตราเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลาสองเดือนภายใต้ชื่อใหม่ว่าโครงการเราชนะ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รอบที่สองนะคะรัฐบาลก็ออกมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบรอบใหม่โดยมีการเปลี่ยนชื่อโครงการแล้วก็ปรับปรุงรายละเอียดนะคะแพ็กเกจมาตรการให้ ตรงกับกลุ่มเป้าหมายแล้วก็สอดคล้องกับงบประมาณมากขึ้นซึ่งนะคะโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ มีการระบาดในรอบแรกนะคะก็แจกให้ไปแล้วทั่วประเทศอยู่ที่ สิบห้า ล้านรายนะคะแต่ครั้งนี้มีชื่อว่าโครงการเราชนะเป้าหมายอยู่ที่ สามสิบ ล้านราย บุคคลที่มีคุณสมบัตินะคะที่จะได้รับเงิน ในส่วนของโครงการเราชนะนะคะก็เป็นวงเงิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนจำนวน สอง เดือนก็จะในส่วนของแรงงานลูกจ้างชั่วคราวนะคะอาชีพกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระกลุ่มเกษตรกรนะคะจะเสนอคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชาชนสามารถใช้เงินได้เร็วที่สุดภายในสิ้นเดือนมกราคมหรือต้นเดือนมกราคมสอง ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์โครงการเราชนะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะก็พูดไปแล้วในส่วนของคลิปที่ผ่านมานะคะก็ในส่วนของนางสาวกุลยาตันติเมตันตันติเตมิตรนะคะรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะก็ได้กล่าวว่าคุณสมบัติผู้ที่จะไม่ได้รับในเบื้องต้นนี้ก็จะมีอยู่ สามส่วนด้วยกันนะคะก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมจำนวนสิบเอ็ดล้านรายนะคะก็ ยกเว้นผู้ที่อยู่ในมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบ ในส่วนของกลุ่มที่สองก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มข้าราชการและก็พนักงานของรัฐวิสาหกิจจำนวนสามล้านคนนะคะ ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงนะคะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณาเกณฑ์คุณสมบัติโดยอาจจะประเมิน จากฐานเงินเดือนแล้วก็บัญชีเงินฝากนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสิบสี่ล้านคนก็จะได้เข้าร่วมมาตรการอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเข้ามาลงทะเบียนอีกนะคะขณะที่ผู้ที่เข้าร่วมมาตรการของรัฐที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะคะโครงการคนละครึ่งจำนวน สิบห้าจุดสาม ล้านคนคลังจะดึงข้อมูลเหล่านั้นมาพิจารณาถ้ามีรายได้เกินเงื่อนไขที่กำหนดก็จะถูกตัดสิทธิ์ส่วนผู้ที่เข้าเกณฑ์ก็จะได้รับเงินโดยอัตโนมัติซึ่งต้องรอรับเงินผ่านแอปเป๋าตังโดยไม่ต้องลงทะเบียนขณะที่ผู้ที่ผ่านเกณฑ์แต่ไม่มีฐานข้อมูลในแอปเป๋าตังจะได้รับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ แล้วในส่วนของคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนและยังไม่มีข้อมูลนะคะในการลงทะเบียนนะคะก็ในรอบของการเกิดสถานการณ์ไวรัสโควิดรอบแรกนะคะในโครงการเราไม่ทิ้งกันก็จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะส่วนเราชนะก็จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ในสัปดาห์หน้าก็คือหลังที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติที่จะแจ้งวันลงทะเบียนให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะก็เอาข่าวสารนะคะสาระดีๆมาแจ้งให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะแล้วก็ทุกคนได้รับฟังกันนะคะค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องกีตาร์สตูดิโอสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ